สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และวันนี้ครับพิเศษมากเพราะว่าเราจะมาเล่นเกม Five Nights at Freddy's กัน แต่ว่าเป็นเกม Five Nights at Freddy's Co-op ใน Roblox ครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมเห็นเกมนี้มาสักพักหนึ่งละ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้เล่นสักทีนึง แต่เมื่อได้เล่นเกมนี้เข้าให้แล้วเนี่ย ก็รู้สึกว่าเกมนี้ทำได้ดีมากๆเลยครับ คือเป็น FNAF จริงๆนี่แหละ แต่ว่ามีการปรับให้มันดูดีขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง หุ่น Animatronic สามารถเดินได้จริงๆ ไม่ได้วาร์ปได้เหมือนในเกมหลักนะครับ แล้วก็เล่นได้หลายคนด้วย เหมือนว่าจะเล่นได้มากสุด ห้า คนละมั้ง อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ว่าในวันนี้ครับผมพาคุณก้องมาด้วย ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันสักประมาณ สอง คืนนะครับ ถือว่าเป็นออเดิร์ฟให้ทุกคนได้ลองดูกันก่อน ถ้าทุกคนแบบว่าเห็นแล้วสนใจ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปต่อไปให้ทุกคนได้ดูแล้วกัน เอาล่ะ ไม่ต้องเสียเวลามากครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
U S A,
ยู เอส เอ
nineteen ninety-three.
ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม
After a long financial struggle,
หลังจากที่ต้องดิ้นรนเรื่องภาระการเงินกันมาอย่างยาวนาน
you finally found a summer job.
ในที่สุดคุณก็ได้งานสักที
Freddy Fazbear's Pizza,
Freddy Fazbear Pizza กำลัง ตามหายามกะ
looking for night guards to keep the place in order during closing time.
กลางคืน เพื่อให้ทุก อย่างลงรอยในตอนที่เขาปิดร้าน
However, you soon realize the company is not only in crippling debt,
อย่างไรก็ตาม คุณได้รู้แล้ว ว่า บริษัท นี้ ไม่ได้มีเพียงแค่ปัญหา การเงินเพียงอย่างเดียว
but also behind a terrible tragedy.
เพราะเขายังซ่อนโศกนาฏกรรมอันเลวร้ายเอาไว้ด้วย
Some people say
บางคนก็บอกว่า
the animatronic characters carry the souls of the children who died there.
เหล่าหุ่น Animatronic ได้ทำการกัก เก็บวิญญาณ ของเหล่าเด็กๆที่ตายไว้อยู่ในตัว
Desperate for money, you chose to ignore these facts
แต่ด้วยภาระหนี้ สิน คุณเลือกที่จะ เมินเฉยความจริงนั้น
and made your way to the location for your first night.
และมุ่งหน้ามาทำงานในคืนแรกของคุณ
เย้
อ๋อเราสามารถซื้อของได้ด้วยครับคุณ มานี่
อ๋อ
Watch อ๋อ
เออ
สามารถดูนาฬิกาได้ อ่ะ ผมซื้อแล้วกัน
เฮ้ย คุณนี่เอาตังค์จากไหนมา
อ้าว เริ่มมาผมมีเจ็ดดอลเนี่ย
อ๋อห้า
ผมงงมากเลย
อ๋อเออเหมือนกันเหมือนกัน
ไหนลองดูซิว่าร้านเป็นยังไง โอ้ my god
ไหน
คุณก้องมาดูนี่เร็ว
ไหนฮะ
หุ่น animatronic ฮะ นี่ เฟรดดี้ บอนนี่ชิก้า
อือหือ
ผมได้ยินเสียงโทรศัพท์ด้วย มาเร็ว
อ๋อครับ
น่าจะมีคน โทรมานะ ตอนเราเข้างานพอดีนะ น่าจะมาสอนเราเรื่องว่าต้องจัดการอะไรยังไง
อื ม
อ้าว
คุณเข้าไปคนเดียวน่ะเอาเอาเอา
อ้าว แล้วคุณทะลุมาได้ยังไงวะ
เอา เอา เอา
แอร์แดม
ทาดา
อ๋อ คือทุกอย่างมันจะมืดลงแล้วครับตอนนี้
อืม
อื
ครับ
ม เอาแล้วไง
มันก็มืดอยู่แล้วหรือเปล่าคุณ
โอเค ไม่ ไม่คือหมายความว่าแบบ คือตอนแรกเมื่อกี้มันไม่มืดไงใช่ไหม
เออ
โอ้ สามารถนั่งได้ด้วยฮะ โอ้ พอนั่งปุ๊บก็คือเป็น
มี
อ๋อ เป็นแบบ โอ้โห
หืม
คุณได้นั่งเปล่า
หืม
อ่ะ คุณลองนั่ง คุณลองนั่ง อ่ะ คุณลองนั่งมันจะเป็นเหมือน
อ่ะฮะ
gameplay แบบ FNAF หนึ่งเลยฮะ แบบเป๊ะเลยอ่ะ
เออฟนัมหนึ่ง
damn อย่างเจ๋งอ่ะ
อืม
โอเค ประเด็นคือเนี่ย
อุ้ย
ถ้าคุณหันมาด้านหลังมันจะมีกุญแจไป kitchen ด้วยนะครับ ไปห้องครัวนะ
ปิดไงวะโอเค
ไม่รู้ทำอะไรได้
อ่า
คือเราสามารถออกไปได้ไหมตอนเนี้ย
ออกได้เนี่ยเห็นไหมเข้าเข้าออกได้อุ้ยทำไมมันกระพริบกันน่ะ
มาผมเปิดไฟไง
อ๋อ
อืม เอาปิด
อ่ะจริงพอให้ประตูมันดำแล้วผมว่ามันแปลกๆนิดนึงนะ
ใช่ไหม
ทั้งที่เราเดินออกไปเราก็เห็นนะเออ
อ๋อ เออว่ะคือมันแบบ
เออ
คือมันบังคับว่าอยู่ในนี้ต้องมืดอะอะไรอย่างงี้ปะ
อ่าคือมันบังคับให้เราเห็น animatronic ให้จากหน้าต่างอะครับห้ามดูจากประตูผมว่านะ
อืม ใช่ โอเค ก็แรกๆน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ เดี๋ยวคุณดูฝั่งซ้ายผมดูฝั่งขวาให้
ครับ แน่นอน ถ้าคุณเขาไม่มีอะไรเราจะไปเราจะลองเอาเรายังเอาคุณเรายังไป kitchen ไม่ได้เนาะอยากลองฮะ
เออ อยากลองเหมือนกัน
มาแขวนกันขนาดนี้
ใช่ไหม แขวนมาแบบส่องแสงมาขนาดนี้ทั้งที่แบบไม่มีสปอตไลท์อยู่แถวไหนก็ไม่รู้นะ
นะครับ อืม
มันส่องแสงได้ไงวะ
อืม นั่นน่ะดิ
แปลกจัดอะ ตอนนี้ยังไม่มีตัวไหนขยับนะที่ผมดูอยู่ โอเค
โอ้โหยังสอนไม่เสร็จเลยครับเอาจริง
อันนี้สอนสอนโดยอ่าสกอตคอตัน
สอนยาก
himself เลยนะ เอ
<chuckles>
อ คือดึงข้อมูลมาแบบเป๊ะๆเลยอะอุ้ย
ยอด ฮะ ฮะ
มันกดกดจมูกเฟรดดี้ได้นะมันจะมีเสียง
โอ้โห
ตอนนี้ยังไม่มีหุ่นตัวไหนขยับเลยนะ ก็ถือว่าดีไป ผมวางสายเลยได้ไหม
Energy เรา
ตอนนี้
เราลดเรื่อยๆฮะ
เออทำไม แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วยังเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
อืม
จริงๆแล้วนะครับ โอ้โห เสียงดังจัง
อืม ยอด เราไม่ได้เผลอปิดอะไรไว้จริงๆใช่ไหม
เออ ผมไม่ได้ปิดอะไรเลย เนี่ย มันใช้พลังงานหนึ่งอยู่ตลอดเวลา ก็น่าจะ น่าจะเป็นเกณฑ์บังคับของเขานะ
อืมน่าจะไฟไฟในนี้แหละครับ
อืม ตีหนึ่งสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ผมว่า ก็อยู่ในจุดที่ดีมากนะครับ เออ ด้วยด้วยฐานะที่ผมเป็นเซียน FNAF ใช่ไหมเออ
ตีสอง เป็นผู้เชี่ยวชาญ อืม
หนึ่ง หนึ่ง เอ้ย เนี่ย ตีสองแล้วคุณ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์โอ้
อ่า โอ้สบาย
คืนแรกผมผมหลับรอเลยไหม ผมนอนแล้ว
อืม
โชคดีครับ คุณ
โอ้โห ผมหลับด้วยผมหลับด้วยคุณ
<laughs> ระวังนะจานที่ จานบนหัวมันตกเอาได้นะ จริง
<chuckles>
ไม่มีอะไร
ดูกล้องมันกินไฟเกมหลักก็กินไฟใช่ไหมครับถ้าดูกล้อง
ใช่ครับ ดูกล้องก็อ่า
อืม
กินไฟทั้งคู่เลย
ดูกล้องนี่ถือว่าสองขีดเลยนะโอ้โห
ใช่ คือ คือมันมากสุดมันจะประมาณห้าขีดปะ เออ
อืมเออ
ก็คือเปิดไฟ
อ๋อ
เปิดไฟปิดประตูสอง สองอัน แล้วก็ดูกล้องไปด้วยนะ
ร้อนครับร้อน
ระวังมัน <laughs> อ๋อ
อืมร้อน อืม
สร้างลมสร้างลม
เอ้ย
ผม
คุณ
เอ้ย เอาแล้วไง
บอนนี่เดินผมเป็นบอนนี่เดินฝั่งซ้ายใช่ครับ
บอนนี่เดินแล้วใช่ไหม โอ้โอเค ผมเห็นละ เอาจริงแล้วเราถ้าตามหลักที่ผมแบบเล่นมาตลอดเนี่ย
แล้วมันนิ่งนะฮะ โอ้โห
คือเราโฟกัสแค่ สอง จุดก็พอนะครับ กล้องสอง
อืม
เอ สี่ เอ สอง บี สี่ บี แค่นี้ แล้วก็ หนึ่งซี
อืม
คอยโฟกัสมันว่า Foxy อยู่หรือเปล่า แค่นั้นนะฮะ อุ๊ย มันเดินต่อแล้วว่ะ
ว้าว
เหมือนบอนนี่เดินต่อแล้วนะคุณระวังด้วย
เออคือผมผมชอบที่มันเห็นเดินเลยอ่ะเกมเนี้ยแบบ
อืม
เห็นเดินจริงๆอ่ะผมยืนมองมันเดินอยู่อ่ะโอ้โหสุดยอดเลยฮะแล้วมันไม่ใช่เดินแบบว้าไปมันเดินแบบแบบ animatronic อะฮะแบบคอกแคกคอกแคกอะเออ
อ่า เอาว่ะ
เอาว่ะ
แต่คืนแรกเนี่ย Foxy น่าจะยังไม่ไม่เริ่มทำงานนะ ผมว่าฉะนั้นก็น่าจะสบายอยู่
ใช่ ครับ
เอาแล้ว
อืมแต่จริงๆยามมีคนเดียวนะไม่ผมก็คุณนั่นแหละต้องเป็น mimic อะสักคนอะ
<laughs>
<chuckles>
เราถือว่าเรามาด้วยกันก็แชร์เงินด้วยกันนะ
อืม
ถึงแม้ว่าที่นี่มันจะเริ่มใกล้เจ๊งแล้วก็ตามนะฮะแชร์แชร์กันหน่อย
อืม อ่า ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะวันแรกก็
อ่า เดี๋ยวนะ
นั่งชิวๆนะ
ชิก้าหายไปแล้วครับ ตอนนี้
อ้าวไม่ชิวละ
อ่า เหมือนหายไปเยอะแล้วนะฮะ
เฮ้ย พี่ฝั่งซ้ายใกล้ยังผมจะปิดแล้วนะ
ปิดแล้วเหรอ
เดี๋ยวเสียว
โอเค
มายังอ่ะ
ผมว่ายังนะ
โอเคโอเคเปิดกันผมควรจะเปิดไฟก่อนเมื่อกี้ลนมันถอยไปละ
โอเคครับ
เออโอ้โหมันไม่ถอยมันก็อยู่ตรงนี้แหละปะโถ
แต่ชิก้าเนี่ยผมไม่เห็น ชิก้าผมไม่เห็นเลย เอา
<gasps> อู้อู้อู้
ใกล้เลยเหรอ คุณ โอ
เลย
้ โอเค
คือผมงงเลยเพราะว่าผมกด E แต่จริงๆ E มันต้องอะไรนะมันต้องกด R อุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 
ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่
โอ้โห ทักอย่างนี้เลยเหรอวะ
เอ
ถือกีตาร์ไปด้วยระวังนะคุณ
ไปยังเนี่ย นั่นดิ
ฟาดด้วยกีตาร์
เป็นไงบ้างไปยังเนี่ย
ผมไม่เห็นชีก้าในแคม สี่ เอ เลยวะ แย่แล้ว เฮ้ยผมเห็นละ ผมเห็นชีก้าเดิน
เออ
เดินจากไป
เอออะเต
โอเค
อะตะ <coughs>
ตีห้าแล้วครับ ผมว่าผมปิด
ครับ
ปิดค้างเลยดีกว่า อย่างเงี้ย
อืมปิดค้างฮะ
จริง เออแบบรอเลย
เอาด้วยดิ อืมโอ้โหคุณแบบไม่ไม่เอาเซนไปแลกอะไรเงี้ยเหรอแบบโซลาร์เซลล์อะไรเงี้ย
เฮ้ย เออไม่ ผมอืม ก็เขาให้พลังงานมาขนาดนี้แล้วก็ใช้ให้คุ้มหน่อย
อ่า
นะฮะ
ครับโอเค
คุณปั่นมาเท่านี้ผมใช้เท่านี้
อืม
น้ำมันที่ใช้ไปแล้วมันเอามาคืนไม่ได้วะ
ใช้โควตาครบ
เอ
อืม
อ
ไฟเราก็ไม่ต้องจ่ายเอง
ใช่ครับ มีแต่ได้เงิน โอ้ย คุ้มกับคุ้ม
อืมใช่ไหมมันก็ลดน้อยเหมือนกันนะ
แค่ร้อนหน่อยห้องเนี้ยมีแต่พัดลมเนี่ย อันเดียวเนี่ยร้อนเหลือเกินตอนเนี้ย
อืม เออถ้าใกล้หกโมงเช้าถ้าผมเปิดเบอร์สุดนะพัดลมอะ <chuckles> ร้อน
<laughs> ร้อนจริงนะครับ
อืมไม่ต้องประหยัดละวันนี้กลับมามองผมอีกแล้ว
อ่าหกโมงแล้วครับ
อ่า
โอ้โห
พอหกโมงแล้วมันไม่ไม่ไม่ตัดฉากนี้น่ากลัวเหมือนกันนะ
เออจริง
เออ
เฮ้ยทำอะไรกันอยู่วะ
เฮ้ยมันเดินกลับอยู่คุณ
เฮ้ย อุ้ยเช้าแล้วฮะ
เดินกลับไปไหนโอ้มันเดินกลับไปจริงๆว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ชิก้าอยู่ไหนอะ
เนี่ยอยู่เนี่ยคือมันเราเห็นมันเดินกลับขึ้นไปบนเวทีเลยครับโอ้โหแบบ
อ๋อเดินกลับมาแล้ว อ๋อ
real time อะ FNAF real time เป็นอย่างนี้
เฮ้ย ไหนคุณคุณถ่ายรูปกับกับนั้นหน่อยดิ
ไหนฮะ
ถ่ายรูปกับบอนนี่หน่อยฮะ
ไหน
เฮ้ย นี่นี่นี่ตั้งกล้องหน่อยหนึ่งสองแชะอือหื
อ่าขอบคุณมากบอนนี่อุ้ย
อ <laughs> โดน jump scare นี่คือจบเลยนะ โอ้โห คุณ
อืม
มาดูดิ
ไหนฮะโอ้โหคือผมไม่มั่นใจว่านี่คือการกลับบ้านหรือกลับไปเกิดใหม่นะฮะแบบเป็นประตูสวรรค์มากเลยอะเอาไปอ๋อ
<laughs> โอ้ ออกมาข้างนอกมันมันแสงมันจ้าไง
อืม
เช้าแล้วแสงมันจ้า
อ่า
มันก็จะแสบตาหน่อยนะครับ
เยี่ยมเลือกอะไรฮะ
next night ครับไป
คือต่อไปโอเคไปไป
อุ้ยทำไมมันมีเลือกสามคนวะ
อุ้ย
เฮ้ย
เอาแล้วชิบหาย
มันเกิดอะไรขึ้น
มีมีมีกว่าหนึ่งคนโอ้ย
<laughs> เฮ้ย
โอ้ย
โอ้โอเค คืนที่สอง เดี๋ยวเราจะลองเล่นสักสองคืนก่อนแล้วกันนะครับ
นั่นเนี่ย
เพราะว่าแบบว่าดูดูว่าคนชอบหรือเปล่านะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าทุกคนชอบเราจะมาเล่นกันอีก แล้วรอบหน้าเนี่ย ผมว่าเราเล่นถึงคืนห้าเลย
โอ้
เอางี้เลย เราจะได้ไป FNAF สองต่ออะไรอย่างนี้นะครับ
เอางี้เลยเหรอ
เอางี้เดี๋ยวผมซื้อ extra percentage ให้ แล้วคุณคุณซื้อเวลาให้หน่อย อ่ะ ผมซื้อละ
ได้ครับ
โอ้โห เดี๋ยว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  คือซื้อเนี่ย มันบอกว่ามีไอเทมในสต็อกสิบใช่ไหมสิบในที่นี้คือเปอร์เซ็นต์เดียว
อ่า
คือผมซื้อมาเนี่ย ตอนนี้มีมีร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์
เอา เออผมเห็นเหมือนกันว่ะร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
โอ้โหน่าเกลียดจัด อุ้ยได้ยินเสียงโทรศัพท์อีกแล้ว คุณมา พร้อมลุย
ใครใครโทรมา
รอบนี้ผมคาดเดาว่าฟ็อกซี่น่าจะเริ่มเดินแล้วนะครับ ตามตามหลักของ FNAF นะ
โอ้ผมก็ยังคงสงสัยว่า
เอาละอุ้ย เริ่มแล้วฮะ
Kitchen เนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะตอนนี้เราก็ยัง interact กับมันยังไม่ได้เลยนะฮะ
โอเคครับ
สุดยอดครับ
คือประเด็นคือมันมันสามารถเปลี่ยน role ได้ในในเกมเนี้ย ผมก็อยากจะ
อ่าใช
คือถ้าเราเราไป
่
kitchen เนี่ย เราอาจจะปลดล็อก role ใหม่เป็นคนทำอาหารก็ได้นะ ใช่ไหม
โอ้โหแล้วจะคุณจะทำอะไรในกะดึกอะครับทำให้ยามสองคนกินเนี่ย
<laughs> เป็นไฟไง
โอ้โห
อุ้ยเดี๋ยวนะโอ้โห
อ๋อเป็นไฟ
เริ่มมาชิก้าเดินออกมาแล้วครับ มันยังฮัลโหลฮัลโหลอยู่เลยชิก้าออกมาแล้ว
โอ้โหพูดไม่เสร็จเลยครับ ใช่ครับ
ใจเย็นนะ
เกมนี้ไม่ให้เวลาเสียเปล่าจริงๆเปิดมาก็ซัดกันเลยไอ้ต้องยอมรับนะฮะว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่เราซื้อมานี่เปลี่ยนเกมอย่างมหันต์เนี่ย
ใช่ไหม ใช่ครับ
แบบ meta ของเกมนี้แบบ shift เลยทีเดียว
เออเก้าดอลนี่คือแบบว่า
ตอนนี้
โอ้โห
ตอนนี้มันวิ่งมาแล้วครับ
สุดยอดเลยฮะ
มันวิ่งมาขนาดไหนฮะ
ผมไม่รู้ฮะ
ครับ
ครับโอ้มันอยู่ในห้องห้องสามครับห้องสามแคฟูฮะ
ไหนวะครับ มันเข้าไปทางไหนวะ ผมไม่เห็นนะครับ
มันอยู่ด้านซ้ายของโถงทางเดินตรงกลางครับผม
โอ้โห เห็นแล้วฮะ อยู่ใกล้มาก มันมาใช่ไหม
โอ้มันวิ่งมาแล้วฮะ
โอ้โห ปีนก่อนเลยฮะ
อืม
จะใจร้ายอะไรกันขนาดนี้
ชีก้าอยู่ในห้องห้องน้ำนะครับโอเค
โอเค
ยังอยู่ไหม
ยังอยู่ครับ
โอเคได้ยินเสียงอย่างนี้ชัดเจนนะอยู่แน่นอน
อุ้ย
เอาแล้วไง ชิก้าอยู่ในห้องครัวโอเคยังยังอยู่ดีฮะยังไม่มีปัญหา เอาละทีนี้ เดี๋ยวคุณก้องอย่างเงียบดิฮะผมลนนะ <laughs> อย่าใจเย็นไอ้หนุ่ม
<laughs> ยังอยู่ไหมเนี่ย ไปไหนเนี่ย
เดินออกไปแล้วครับเดินออกไปแล้วเดินออกไปแล้ว
โอเค โอ้ย ผิด
บอนนี่นี่จะจะลุยหนักหน่อยนะ
อืม
คุณระวังด้วยแล้วกัน
อุ้ยหนักแล้วฮะ
ชิก้ายังยืนนิ่งอยู่เลยฮะตอนนี้
คุณมาไฟบอนนี่แทนไหมครับ
ไม่เป็นไรคุณจัดการเลย
โอ้โห มันต้องมีคนตายแน่นอน
<laughs> ตายกันทั้งคู่นี่แหละน่าจะตายนะผมว่านะ
เอ๊ะ ทำไมไฟเปิดเอง
โอ้ผมได้ยินเสียง
อ๋อ ไปใส่จากกล้อง
เสียงฮัมของฟ็อกซี่แล้วฮะดาดีดัมดัมดัมดาดีดัม
อืม ดึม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 เอออือ
เริ่มละ เริ่มละ ชิก้านี่คือ
ผมว่า
พี่จะยืนอยู่ตรงนี้อีกนานไหม ผมก็มีธุระเหมือนกันนะ
เออ ผมเพิ่งเห็นว่าถ้าดูกล้องมันก็จะสว่างในแมปจริงๆด้วยนะ
โอ้จริงเหรอโอเค
ฉะนั้นก็คือ ใช่ใช่ เนี่ยเดี๋ยวผมดูให้ เดี๋ยวผมดูให้ อ่ะ ซี เอ นะ
อื
เป็นไง
มโอเค
โคตรดีเลย
โอ
แบบบางทีคุณ
้
อาจจะ cooperate คุณอาจจะคุยกับเพื่อนว่า เอ้ย ยังไม่อยากเปิดไฟ เปิดกล้องดูตรงนี้ให้หน่อยก็ได้
อืม
มันจะมันสว่างกว่าเปิดไฟดูเองด้วยแหละ บางจุด
เจ๋งดีครับผมว่า
อืม เออ เจ๋งดีเจ๋งดีมัน accurate อืม accurate
คือเขาใส่ใจมากเลยนะ เออ
อุ้ย โอ้โห บางทีกระพริบก็ผมก็สะดุ้งเหมือนกันนะ คุณดูกล้องอยู่ดีกระพริบเนี่ย
โอ้เดี๋ยวนะ
จื๋ย ทำไมนายมาไวจังเลย
<laughs>
ดุ้งหมด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะชีก้าหายจากห้องน้ำไปแล้วนะฮะอุ๊ยมันเดินมาแล้วฮะมันเดินแล้วฮะผม มันเดินมาแล้วฮะผม
อืม
มันเดินมาขนาดไหนครับผมผมอยากรู้จังเลย
คุณเดิน นี่ครับ โอ้โห ฝั่งนี้ก็ใช่ย่อย
เอาแล้วไง
ลุกหนัก ลุกกันหนัก
โอ้ยแล้วพี่ฟ็อกซี่ก็พร้อมวิ่งแล้วนะฮะ ตอนนี้
เรียบร้อย ตอนนี้เปอร์เซ็นต์เราก็ตีสองหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับคุณบีม
น่าจะไม่ดีนะสถานการณ์อย่างนี้
economy
ผมพูดเลย
economy มัน ฮะโอ้โห โอเค ผมต้อง optimize ละ โอ้โห อยู่ตรงนี้เลยดีกว่า โอ้โห อุ้ย อุ้ย ผม optimize ไม่ได้
โอ้ย
ถ้าพี่ยังไม่ไปไหน ผมก็ต้องอยู่กับพี่
แย่แล้วฮะ อูด
มันไม่ไปไหนจริงๆอ่ะ เปิดดูอีกทีดิ
แย่แล้ว
ไปยัง ไปแล้วมั้ง
ชิก้าอยู่แคม ด้านหลังผมเลยฮะตอนนี้คือ คือหลังผมเป๊ะเลย ลองฟ็อกซี่วิ่งมานะฮะตอนนี้ฟ็อกซี่เริ่มแง้มแล้ว
ได้ครับ
โอเค
เตรียมกด R ฮะ Panic Button แล้วตอนนี้ R
<laughs>
ของจริง ใช้ไฟไม่ได้ครับ
เฮ้ยชิก้าสวัสดีฮะ เฮ้ยชิก้าสวัสดีเฮ้ยทักทายโอเค มา เอาแล้ว ห้าสิบห้า ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณตีสามผมคิดว่ายังยังดีนะ
ผม ผมฝากดูหน่อยว่าบอนนี่หายไปอ๋อโอเคผมเห็นละไม่ไม่เป็นไร
ยังไม่แย่ยังไม่แย่ โอเคครับ
มันไปมันไปฉี่มาฮะ
ชิก้าผมยัง ชิก้าผมยังแบบประชิด ประชิดหน้าจอ เฮ้ยหายไปแล้ววะ
โอเค
หายไปแล้ววะผมคิดว่าเราต้องผ่อนแล้วล่ะ
ผ่อนละฮะ ผ่อนเลยดีกว่า ไม่งั้นแบตไม่พอ เราจะเอา
จริง
แบตที่ไหนไปชาร์จโทรศัพท์ครับ
จริงฮะขอขอเช็คอีกรอบนึงเพื่อความมั่นใจนะ
ครับ
โอเคผมผ่อนละ
โอเค
อือหือ
โอเค
โอเคครับ
นี่บอนนี่ก็เข้ามาค่อนข้างใกล้ อย่านะ
ชิก้ายังไม่อยู่
อย่าวิ่งนะ อย่านะ
โอเค
อย่านะ อู้ มาอีกแล้ว เพื่อนรัก
<laughs>
กระต่ายน้อยเพื่อนรัก คุณทักทายมาหน่อยครับ หนึ่ง
ไหนฮะ
สอง ไม่เห็น
โอ้ยเกือบไปแล้ว เดี๋ยวนะมันอยู่ไหนนะเมื่อกี้
อ้าว ไปแล้วเหรอ
ไม่ผมว่าน่าอยู่ที่แคม
bro
สอง บี ใช่มันอยู่ด้านหลังหลังเราครับมันอยู่หลังเรา
อ่าโอเค
ก็ถ้ายังไม่ปลอดภัยยังไม่มั่นใจคุณก็ปิดไว้ก่อน
ปิดไว้ก่อนฮะ ยังไงก็ต้องปิด
แต่ถ้าตาม mechanic เกมเนี่ยคือเรารอให้มันอยู่ใกล้รอให้มันเรากดไฟแล้วมีเสียงแวงนี่ก็ได้เหมือนกัน
อ่า โอเค งั้นรอครับ โอ้โห
อ่าโอเคครับผม
<laughs> ขนาดนี้ โอ้ย
โอ้โห นี่ไม่ได้เตรียมมาก่อนนะทุกคนผมพูดไว้เลย
เทส mechanic โอ้ย ตายตาย ฟ็อกซี่นี่คือแง้มแล้วแง้มอีกนะฮะ
แง้มแล้วครับ
ลุ้นกันจน ฉี่เหนียวแล้ว
ยังไม่วิ่งแค่ยังไม่วิ่งเท่านั้นแหละ
อืม
When he start running ผมบอกได้เลยว่า we should leaving
ครับ โอลิมปิกจะเริ่มต้นขึ้น
<laughs>
โอเคกลับไปแล้ว
โอ้โห โอเคครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตีห้าผมว่า ผมว่าไปได้สวย
พอได้พอได้
เออ
เออพอได้
ไปได้สวยฮะ
เรายังคงชาร์จโทรศัพท์แถมยังชาร์จ iPad ได้อีกนะ
ใช่ครับ
อิ่มๆ
อืม
อืม
แล้วเราสามารถเอาแบตนั้นนะครับ ไป
อืม
ขายต่อใช้ให้เพื่อนต่อได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ แต่ว่าก็จะชาร์จ Samsung ไม่ได้นะครับ กินแบต
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย เดี๋ยวสักครู่สักครู่ขอเช็คก่อนขอเช็ค ฮันแน่ เขามาใกล้เราจังเลยพี่ชาย
อ่าโอ้มาแล้ว <coughs> มาแล้วครับกระต่ายน้อยคอยรักมาอีกแล้ว his turn
เดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่าชิก้าจะเริ่มเดินตอนไหน มันเดินแล้ว
อืมมันเคลื่อนไหว
<laughs> ทุกครั้งที่มันเคลื่อนไหว เราแทบจะ อยู่ไม่ไหว โอ้เล่นเล่นแบบนี้ใจเต้นอยู่นะคุณ
แต่จริงผม จริง
ฮันแน่
มันดูทำอะไรได้เยอะ หืมของฝั่งไหนฝั่งซ้ายเหรอ่ะ
ฝั่งผมฝั่งผมเอง
อ๋อ
ชิก้าฝั่งผมเอง โอเค
สะดุ้งหมด
ฝั่งนี้ปิดยาวครับฝั่งนี้ปิดยาวแล้วคุณคอยสอดส่องฝั่งนู้นดู
โอเค ผมกำลังคิดอยู่ว่าเราจะไปต้องซื้อวอตเหรอถ้าแบบมันมีวอตที่ที่
อ๋อ
ทีวีเออ
ประเด็นคือเราไม่รู้ใช่ไหมว่าในทีวีเนี่ยมันจะบอกเปล่า
ใช่ใช่เราอ่าโอเค ผมวิ่งตามเลย เห็นไหมทอนี่อยู่ไหน หึ
ไหนเราด้วย
อ๋อ
อุ้ย เอ้ย
เรียบร้อย
คืนที่สองก็ผ่านไปได้อย่างง่ายดายสินะ
ใช่แล้ว
เอ้ย ถือว่าเป็นวันคลิปเกริ่นอย่างดีนะฮะถ้าทุกคนอยากเห็น พวกเราเล่นต่อนะครับก็อย่าลืม
อืม ไปดู FNAF part อื่นของคุณบีมนะครับ
ใช่ครับผมแล้วก็อย่าลืมดู FNAF Diary ผมด้วยนะฮะ
<chuckles>
เออ นะจะได้แบบว่า ช่วยกันนะครับผมเนาะ
อืม
แล้วก็อย่าลืมนะใครแบบว่าเออใช่คือใน ใน YouTube เนี่ยมันสามารถดูได้ว่ามีคนแชร์คลิปมากน้อยแค่ไหนก็ฝากแชร์
เฮ้ยจริงเหรอ
เออฝากแชร์ให้ให้ทุกคนแบบให้คนอื่นๆดูนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้น่าสนใจคลิปนี้แบบว่าอยากจะแชร์ ให้กับคนอื่นได้ดูต่อก็เชิญได้ตามสบายเลยนะครับ
โอ้โหอินโด ใช่ครับ แล้ว <chuckles> คุณสั่งผมกับเอนโดนี่ทรมานมากนะ
เออ
โอ้
โอเคฮะงั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ ผมไปทำงานต่อละไป
ใช่
ประเด็นคือเราก็สามารถดูดูนี้ต่อได้ด้วยนะ อย่างเท่เลยวะ
เออ คือโคตร real time อ่ะ
เออแบบ real time ของจริงเลย
แต่ อืมคำถามคือทำไมอันนี้น่าสนใจมาก
<laughs> ใช่
เออไอเรื่องห้องโครงห้องครัวอะไรเงี้ย
คือมันคือมันมันสมจริงถึงขนาดที่ว่าแบบ
โหแลแลดู
คือนี่สามารถเป็นเกมแบบ Official เลยก็ยังได้นะเออ
ใช่ ก็ยังไม่เข้าใจว่า